สวัสดีครับพี่น้องผม มือนี้ก็พอกันอีกเช่นเคยครับ พ่อใหญ่โต่ยอมไว้ มาแต่แท้คือเก่าเลยพี่น้องมือนี้ขึ้นบกครับนี่ ยิงปลาตองกายพี่น้อง มาเบิ่งปลาตองกาย มาหอดแต่แท้แล้วครับนี่แท้ น้ำไหลพี่น้องน้ำไหล บ่รู้ว่าสิมีปลาบ่เด้อครับ พูนครับแต่แท้ บ่ได้บายโดนแล้วครับนี่อาวุธ เดี๋ยวพายเบิ่งพี่น้องไป ไป แถวนี้แหละพี่น้องแต่เก่ามันขึ้น บัดนี้มันจะขึ้นบ่ น้ำไหลบึนๆอยู่พี่น้องเขาเจ้าเปิด ไฟครับ เปิดไฟ ถ้าได้มาท่านมือเขาเปิดที่แรกนี่ก็เห็นแต่สิคักเลย นี่นะครับหมองนัง เคยมาทางไว้แล้ว <laughs> โอ้มันคือแดดแต่เนาะ มีบ่หรอ ปลากายจะขึ้นไหมเนี่ย ยิ่งปลากายเนี่ยบ่ได้ อาศัยความแม่นเลยพี่น้อง อาศัยลูกฟุกครับ ยิ่งมัวไปเลย เดี๋ยวซ่อมมันก่อนพี่น้อง เห็นแล้วครับพี่น้องครับว่างั้นนะ แต่ว่าหางไปขึ้นพูนอยู่รอฟังผมครับ รอป้าบัวบุระ ไปจะไปยิ่งถึง คือว่ามาขึ้นอยู่กลาง จะได้ขึ้นอยู่รอฟังผุนเสย สุเทียงก็ขึ้นอยู่เดินนี่แล้ว เดี๋ยวซ่อมมันเรื่อยๆครับ โดนๆขึ้นเทีนึงพี่น้อง วังขึ้นว่าไอ้วังหันนี่ขึ้นอยู่นี่ ขึ้นบ่อย่างเร็วเลยยิงบ่ทันแล้ว บ่คนบ่ได้ตั้งท่าอยู่ปลายอุ้มนี่พี่น้อง นี่ครับ ตรง จอกไหลเนี่ย ใกล้ๆนี่ไหม โอ้ แต่ตอนนี้บ่ได้เห็นขึ้นอีก ก็สีเป็นสีเหลี่ยมๆเลยเด้อพี่น้องแต่ว่าใส่แว่นตาครับ อาศัยลูกฟูกแล้วพี่น้อง ที่ชอบเมืองอยู่ปลายอุ้มนี่มันสิขึ้นมาบ่ ยิ่งมั่วไปเลยเด้อครับยิ่งปลาหมู่นี่ เล็งบ่ทันหรอกครับ เอาแต่หันไปซื้อหรือว่าแต่มันขึ้น ผู้ใดยิ่งทันก็ลองเบิ่ง เอาครับพี่น้อง บ่ขึ้นเลยครับหม่องนี้ไหม ฝั่งนี้บ่ขึ้นเลยครับ วันนี้สิมันไปขึ้นอยู่พุ่นบัดนี้พี่น้องพุ่น โอ้น เดี๋ยวสิยับไปนั่งทางนั้นครับอีกจักหน่อย ฝากหม่องนี้จักหน่อย เอาครับพี่น้อง มานั่งเบิ่งหม่องนี้ครับ พุ่นโอ้ ขึ้นอยู่กลางวังพี่น้องเอ้ย ปะโถ คนหมอได้ตั้งท่าเลย คืออยู่ไกลแต่ ยิ่งถือหรือไกลเป็น แต่อยู่ไกลยิ่งบ่ถืออยู่ ฮ่าฮ่า ตองไกลยิ่งยากเลยพี่น้อง บ่ได้เล่งแล้วใส่มั่วไปเลยล่ะ บ่ฟุกจักเที่ย เอาครับพี่น้อง ยับมานี่หน่อยนึงครับ ตะกี้ก็โยงนี่นะครับมองไกลๆนี่ วันนี้เลยเพียวมาทางนี้ครับ ที่เบิ่งมัน ขึ้นแล้วเลาะเฟื่อยมันยังทางอันนี้ลงไป ทางอุ้มไม้อุ้มไหลอาญะลงไปนี่พี่น้อง โอ้มันขึ้นอยู่ฟาก ไอ้เฟื่อยพุ่นครับ ฝากถึง เอฟ ซี หน่อยเด้อ ร่วมพ้นคนยิงปลาแล้วครับ ที่มัก ยิงปลาพี่น้องมายิงปลาตองไก่จอยแน่ครับเนี่ย พูนอ่ะโอ้ย ยิงจังไดจังสิถึกพี่น้องเอ้ย ปลาตองกายขึ้น เซลใส่อยู่พี่น้อง เอฟ ซี เขมราช เอฟ ซี เมืองลาว อุบลคนรูปรออยู่ทางไหนแน่ ฮ่า เปื่อยน้อยมื้อนั้น อุดรเด้อ มายิงปลาตองกายซอยไหนเนี่ย ผู้ใดฝีมือ เออ ยิงมั่วอย่างเดียวเด่น ฟุกพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยจังสิได้ จังสิถือพูนครับขึ้นอีกแล้ว ฝากเฟื่อย นี่จะตัวใหญ่ ลมก็แห้ง ใส่แต่นั่งจมเลยพี่น้องเอ้ย ปลาตองกายนี่กินยากครับ พูนขึ้นอยู่ฝากเฟื่อยพี่น้อง ขึ้นดูซ้ำ ยิ่งไปแล้วก็บ่ถือดอกไก่โพด พูดนั่นว่าแล้วก็ขึ้นอีกสองคน โอ้ย คักเถอะวะ จังว่ามาขึ้นอยู่เลาะๆเฟื่อยนี่แท้ลองเบิ่งหน่อยพี่อ้าง อ่ะผู้ใดฝีมือก็มาลองเบิ่งรถพี่น้องเอ้ย ปลาตองกายนี่ มั่วครับมั่ว ออกลูกมั่วอย่างเดียว ยิงแบบบ่เร่งเลยล่ะ ยิงไปสามเที่ยวเลยพี่น้อง แต่วันท้ายว่าท่านเที่ยว บ่ได้เปิดกล้องไว้ บ่ถือ ถือมือใดสิได้ ผูกแขนมือนั้นเลยลง บ่ทันได้ยิงได้จักเที่ยเลยปลาตองกาย จักยิงแบบใด บ่โตนดอกพี่น้องเอ้ย ยิงหลายเที่ยเลยเด้นี่ ถ่ายบ่ทันจักเที่ย ว่าแต่สิได้ถ่ายอันนี้แล้วเดี๋ยวเบิ่ง หมู่นั้นบ่ได้ถ่าย บ่ถือดอกพี่น้องเอ้ย ยิงยากครับ ปลาตองกายนี่ ปีหนึ่งนี่ได้เที่ยหนึ่งก็คือสิ เหลือเสีย เดี๋ยวสิมาแก้แค้นอยู่ ขึ้นยางก็เก็บกระดูกกระเดี่ยวไปแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ยามมาแรงมากโอ้ยบ่ธรรมดาเลย ปืนหมู่นี่ เอาครับพี่น้อง ได้แค่เบิ่งแล้วครับคลิปนี้ ผู้ใดเซียนมายิงแน่เด้อนี่ ไผกับไผไผก็ว่าไผแล้วครับ ยิงปลานี่มันบ่ได้ เกี่ยวกับฝีมือละเด้อพี่น้องเอ้ย ฟุกอย่างเดียวครับ มีแต่ลูกฟุกแหละ ถ้ามันขึ้นรูรูซูรูซูรูเห็นยิงคือยังปลาโดปลาคอมันก็ โอเคอยู่แล้ว อันนี้มันขึ้นเขาก็ยิงน้ำกลนสิเนาะ ยิงดักมันต้องยางที่เคียงเติบต้องสองเส้น พอดี หลายกว่านั้นก็พอดี พูน ว่าแล้วก็ได้ นั่นเอาอีกละ โอ้ ยิงจนล่าแล้วล่ะพี่น้องบ่ถือ ขึ้นแล้วก็ยิงแบบนี้นะครับ ทึ่งได้ทายทึ่งบ่ได้ทายแล้วพูดอ่ะ พูดอ่ะโอ้ยเฮงเว้าเฮงมักย่องหั่นนี่ ยิงบ่ถือหรอกครับ ได้แค่เบิ่งล่ะ เอาครับพี่น้อง ฝากไว้ก่อนครับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาแก้แค้นอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจังพรไหมพี่น้องเดี๋ยวจะมาแก้มือหรอกครับ ไปเข้าบ้าน ฝากไว้ก่อน